ถอนหายใจเลยนะครับ เละเละเป็นโจ๊กตกดินเลยนะครับแล้วมันจะอยู่กันยังไงวะเนี่ยโอ้ย เรามีนักการเมืองแบบนี้ ฝ่ายค้านก็ไม่เป็นฝ่ายค้านไม่เคยค้านเรื่องอะไรที่มัน ดูแล้วถูกใจประชาชนเลยฝ่ายค้าน ได้คะแนนมาถึงสิบสี่ล้านไม่เคยแตะต้องเรื่องชั้นสิบสี่ไม่เคยแตะต้องเรื่องเขากระโดงไม่เคยแตะต้องเรื่องสวเอ้าอาชิบหายแล้วสิบสี่ล้านเขาเลือกมาให้เป็นนายกก็ไม่กล้าเป็นอ่ะเป็นประธานก็อดเป็นอีกอ่ะประธานสภาก็ไม่ได้เป็นเอาไปหมดไม่ได้อะไรเลยได้แต่หัวหน้าพรรคฝ่ายค้านแล้วยังค้านแบบนี้อีกตกลงมันอยู่ฝ่ายค้ำแล้วฝ่ายแบก เออหรือฝ่ายดันทุรังก็ยังงงๆไปอยู่แล้วก็บอกรัฐบาลทำดีแล้วโอ้ยอันนี้มันมันเละเทะแล้วละครับเละเทะแล้วถึง ผมว่าคุณจะเสียคะแนนเยอะแยะเลยนะครับ แล้วทางทหารเราก็ยังอึดอัดอึดอัดอึดอัดอยู่เนี่ยไม่รู้ว่าจะ ไปยังไงพอรัฐบาลก็บอกว่ามอบให้ทหารไปแล้ว ให้ทหารรับผิดชอบเลยเอาเลยมอบหน้าพอถึงทหารทหารบอกเอ้าเฮ้ยเขาบอกว่าใช่มอบหน้าเลยแต่ต้องขออนุญาตสมชก่อนเอ้าเฮ้ยแล้วอะไรว่าหมากัดหางตัวเองเหรอวนไปวนมานี่แหละครับแล้วทำไมเขาถึงยังไม่ดูถูกเราล่ะครับทำไมอาวาเขาถึงกระทืบเราแหลกลานล่ะครับแค่พลเอกรังสีหัวหน้าพรรคป้ายแดงท่านหนึ่งยังไม่เคยอยู่การเมืองเข้ามาอาวาต้องออกมาโต้ตอบเลยว่าที่รังสีพูดอะผมไม่ได้เป็นอย่างนั้น เออดูดิครับทหารขาขาดไป อนุทินพูดยังไงเขาบอกไม่เห็นมีอะไรเลยก็ไม่เห็นใช้กำลังเลยก็ปล่อยไปก่อนเดี๋ยวเราก็ เรียกเขามาประชุมใหม่เขามารับสัญญาสันติภาพใหม่เออแม่งสั่งได้เลย อ่ะ สงสัยจะต้อง ลงถนนไปไล่กันแล้วมั้งครับ